การนอนหลับไม่เพียงพอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลสำคัญเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าเราจะคุมอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วนะครับแต่พอมาถึงขั้นตอนของการที่จะพักผ่อนเพื่อซ่อมสร้างร่างกายในช่วงกลางคืนเนี่ยกลับนอนไม่พอ เพราะฉะนั้นนะครับพฤติกรรมการนอนเนี่ยมันคือหนึ่งในปัจจัยหลักนะครับของโรคอ้วนและก็เบาหวานด้วยนะแถมมาให้ เพราะเมื่อคืนนอนน้อยนะครับไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยนอนดึกก็ดีนอนหลับไม่สนิทก็ดีเนี่ยร่างกายนะครับจะเกิดความเครียด และเมื่อเกิดความเครียดนะครับมันก็จะต้องหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนแห่งความเครียดตัวนี้ออกมา ร่างกายเรานะครับพอมันมีฮอร์โมนแห่งความเครียดมามันก็จะตอบสนองคอร์ติซอลเนี่ยด้วยการทำให้คุณเนี่ยอยากกินของหวานมากขึ้นอยากกินจุกกินจิกมากขึ้นกินเยอะมากเพิ่มขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่มีผลโดยตรงครับก็ยังมีผลโดยทางอ้อมโดยลักษณะของการทำให้ฮอร์โมนผิดเพี้ยน ส่วนผลโดยตรงของการนอนไม่พอก็คือการหลั่งของ growth hormone เนี่ยออกมาไม่ได้หรือออกมาแล้วทำหน้าที่ไม่ได้เนื่องจากว่ามันผิดเวลาในการทำหน้าที่ของมัน ก็ทำให้การซ่อมแซมร่างกายของเราโดยเฉพาะการเอาไขมันซึ่งเป็นของเสียออกจากร่างกายเนี่ยทำได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นอยากลดน้ำหนักให้ดีให้ยั่งยืนให้ถาวรนะครับนอนหลับให้พออย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันให้ได้นะครับเพื่อนๆ